เป็นข้อดีของของเขาใจเราก่อนเราก็เลยใจให้เขาอะ
อืมแล้วทีนี้เอ่อเรื่องของดนตรีในช่วงวัยรุ่นนอกเหนือจากเปียโนมีอะไรอีกไหมที่เราชอบเป็นพิเศษเริ่มร้องหรือยังเริ่มชอบร้องเพลงหรือยังหรือว่า
ร้องมันเป็นวิชาบังคับในนั้นค่ะมันจะเป็นร้องประสานเสียงค่ะมันจะเรียนประวัติศาสตร์ดนตรีเรียนวิธีการสอนเรียนเอ่อ
อ๋อบังคับอยู่แล้วเหรออ๋อ
chorus line เรียน arrangement เรียนคอร์ดเรียนอะไรเรียนทุกอย่างเลยค่ะแต่หนักๆเนี่ยวิชาที่ต้องโฟกัสมากๆคือ
อืม
major แล้วก็เอ่อวิชาที่เราจะเลือกสอนเจี๊ยบเลือกเป็นเปียโนเด็กเล็ก
อืม อืม
ก็ก็จะต้องอันเนี้ยจะต้องทำคะแนนให้ดีเพื่อที่จะสอน
คือตอนนั้นอายุยังน้อยแต่เป็นเลือกที่จะเป็นสอนเด็กเล็กแล้วเหรอ
ค่ะก็เพราะว่าอายุน้อยไงพี่
เออแปลกแฮะ เออ
คือกลัวว่าไปสอนผู้ใหญ่เขาจะไม่เชื่อ ก็เลยคิดเอาเองว่าเราต้องเลือกเป็นโนเด็กเล็ก
แล้วคนเลือกเยอะไหมฮะอันนี้
ไม่เยอะด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอจบออกมาก็คือสอนสอนแบบคลาสแบบที่เป็นฝึกสอนก่อนค่ะที่โรงเรียนจะให้ฝึกสอนแล้วก็ทำ
อืม
port ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเหมือนอาจารย์พี่เลี้ยงคนหนึ่งคอยดูว่าเราฝึกสอนเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม อื มแสดงว่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นประกาศนียบัตรใช่ไหม
มันไม่มีเอ่อ certificate รับรองในเชิงของทั่วไปจะไม่สามารถจบหกได้
อืม
จะต้องไปสอบเทียบเอาแต่จะมี
อ๋อ
certificate ของทางสยามกลการว่าเจี๊ยบสามารถสอน major นี้ได้
สอน อืม
แล้วที่เหลือเขาก็จะมีเกรดครูให้สอบไล่อีกทีหนึ่งเพื่อ up
อ๋อ
เงินเดือนเราอะค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำตามขั้นตอนนั้นไป
ค่ะ
อืมก็ดูแล้วเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าดูเหมือนเป็นสาวเซอร์นะเหมือนเป็นสาวเซอร์แบบสาวดิบๆมาไม่ไปดูจากบุคลิกข้างนอกก็เลยนึกว่าวัยรุ่นน่าจะเฮลเฮลหน่อย
จริงจัง มันจริงๆมันอยากพี่แต่มันไม่ทำ
อ่า
แบบว่าอันเนี้ยเจ๊ก็รู้สึกขอบคุณอย่างที่บอกค่ะขอบคุณครอบครัว
อ่าขอบคุณทางครอบครัว
แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบว่า control ตัวเองเพราะว่าข้างๆห้องนี่แบบว่าเละเป็ดเลยอะแบบโอ้ยแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เหรอ
โอ้ยเมากันมาแบบเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนเขามารู้โน้ตพี่ที่เนี่ยโรงเรียนเนี้ยจะมีเด็กสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะเป็นครูก็จะเป็นพวกเรียบร้อยแต๋วแต๋วอย่างเงี้ย
ตกลงเป็นแต๋ว
<laughs> มีอยู่แค่หนึ่งในสามที่เหลือเป็นนักดนตรีอาชีพมาเรียนโน้ต
ไม่เก้งไม่กวางนะแต่แต๋ว
ไม่เก่งไม่หนูเป็นแต๋ว <laughs> ก็จะแบบอย่างเงี้ยไปก็ที่เหลือเนี่ยเขามาเรียนเอาโน้ตอ่ะ
เออเออเออ อืม อืม
แล้วบางทีเขาก็ชวนเราไปดูเขาโชว์ซึ่งเขาเป็นพวกเล่นแบบหู improvise แล้วแต่ว่าเขาไม่รู้โน้ตบางคนก็ by ear มาโดยตลอดอะไรเงี้ยพี่
อืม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 
มันก็จะเหมือนแบบว่าเราจะเห็นคนที่ข้ามรุ่นมากแล้วก็เราจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างซึ่งอันนี้เป็นรากฐานทางครอบครัวเหมือนกัน มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยเราไม่ไปทางนี้ดีกว่า
เราแยกแยะได้เราแยกแยะได้
ใช่ค่ะไปดูเขาเล่นแล้วเรากลับ
อ่า
เราไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าถ้าทางมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืมอืม ทีนี้อืมอืมอืมก็คิดได้นะทีนี้เอ่อเไอดอลของเราเปลี่ยนไหมอย่างอย่างเมื่อวานนี้ตอนวัยวัยเด็กแมคอินทอชอะไรเงี้ยพอเริ่มมาเป็นวัยรุ่นแล้วเปลี่ยนไหม
คิดได้ เปลี่ยน เริ่มรู้สึกว่าวงแบบนั้นไม่เท่ละ
ไม่เอาละเอาเปลี่ยนเป็นวงไหนดี
เปลี่ยนเป็นแบบว่าบัตเตอร์ฟลายเป็นอัศนีแบบจำได้ว่าคืออาจารย์สีส้มเนี่ยเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ดนตรี
วัดโอวัตไฟ
ซึ่งอาจารย์สีส้ม
อ๋อสอนที่สอนที่สยามกลการเหรอฮะที่ร้องคอรัสให้พี่ป้อมพี่โต๊ะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งอาจารย์สีส้มอ่ะเป็นคอรัส อาจารย์สีส้มพี่นิ่มสมัยนู้น
อาจารย์สีส้มอาจารย์สีฟ้า
อ่าเขาตลกดีสองคนนี้มีสองสีแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ป้อมอัศนีอ่ะ
เออ อุ้ยตายดีดีไม่ชื่ออาจารย์สีแดงอาจารย์สีเหลืองนะ
อุ้ยเขาเรื่องนิดนึง
อ่าอ่าจ้าจ้าจ้า
<laughs> แล้วก็
จ้า
แล้วก็วันหนึ่งพี่ป้อมอัศนีตามอาจารย์สีส้มมานั่งที่โรงเรียน
เออ
ก่อนออกอัลบั้มบ้าหอบฟางแค่สองเดือนประมาณเดือนหนึ่งเจี๊ยบไม่เข้าเรียนวันนั้นนะเจี๊ยบโดดเรียนนั่งมองพี่ป้อม
เออ เออเออ อ่ะแล้วตอนนั้นรู้แล้วเหรอว่าเขาจะเป็นศิลปิน
ตอนนั้นเขาเป็นบัตเตอร์ฟลายเพิ่งไปดูเขาโชว์ Action ที่เอยูเอ
อ๋อ ตอนนั้นพี่ป้อมอืมยังอยู่ในแอคชั่นอยู่อ่าอ่า
ค่ะ Action แล้วก็ยังเพิ่งเห็นบนเวทียังวู้วู้วู้อยู่เลย และอีกวันหนึ่งมาที่โรงเรียนเราต้อยแล้วแบบก็นั่งอยู่กับเพื่อนนั่งหน้าห้องไม่เข้าเรียน
อืม
ไม่เข้าชั้นอาจารย์สีส้มนั่นแหละ
เออเออเออก็เลยคือ
<laughs> แล้วก็นั่งนั่งเฝ้าพี่ป้อม
เออแล้วได้ทำได้อะไรได้ขอลายเซ็นได้อะไรมั้ย
ไม่ค่ะ แอบดูไกลๆมีความสุขแล้วใจเต้นตุ๊บ้ตับโอ้ยเท่ขยับตัวก็กรี๊ดกันนะสามสี่คนอยู่ตรงนั้น
แค่นั้นเอง โอ อืมอะไรกันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบบัตเตอร์ฟลายอัศนีวสันต์แล้วมีใครอีกไหมฮะ
ค่ะเป็น progressive มากขึ้น
อ๋อเป็น progressive
สมัยนั้นจะแบบว่าพี่มิพี่จิค่ะ
โอ้ฟังยากนะ
แล้วก็จะเป็นแบบพวก progressive
อาจารย์ดนู
ใช่ค่ะ จะมีคอนเซปต์การแสดงแบบดนตรี จะมีคอนเซปต์มีเรื่องราว มีความต่อเนื่องอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็แบบว่าอาจารย์บรูซแกสตันจันทนู จะมีวงฟองน้ำยังไม่ฟองน้ำหนุ่มด้วยตอนนั้นแล้วก็มี
อืมอืมอืม
ภาคีวัดอรุณสมัยนู้นที่แบบว่าเซอร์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 แบบว่ายากๆ
อ่าอ่าอ่า
คือจะมีความรู้สึกว่าครีเอทีฟยุคนั้นของดนตรีไทยสูงมาก
อ่า
ถัดจากนั้นนิดเดียวมี Night Spot แล้ว
อ๋อใช่
แล้วก็มีพี่เอกชเนศแล้ว
อ่ามีคุณธเนศ
ลุงคิดกับหลานชิดชัยและแดนศิวิไลสุดขอบฟ้า
อ่าแดนศิวิไล
โอ้โหแบบ
อ่าเริ่มใช่เริ่มมีธเนศมีอัศนีวสันต์มีเบิร์ดกับฮาร์ท
ค่ะ
อ่า
มีคุณปันศักดิ์มีพี่ปันศักดิ์มีพี่เต๋อชุดแรกที่แบบหน้าปกเป็นหนวดแบบว่า
อืม
มันเริ่มแบบทุกอย่างมันเท่หมดเลย แล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนของการใช้ภาษาในความรู้สึกเจี๊ยบจากภาษาแบบเอ่อสมัยนู้นหวานหวานมา
หวานหวาน หวานหวานเอามาเป็นเท่ๆแทน
แล้วก็แบบกลับปุ๊บมันเป็นอีกแบบ แล้วก็มีเฉลียง อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเอาคาสเซ็ตมาปรากฏการฝนหน้าปกเป็นเหมือนซีล็อกหน่อยๆ
อืม เออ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 โอ้นี่ชุดแรก
รันทดมากเลยชุดแรกไปซื้อจากจุฬา
แรกสุดๆเลย อืม
พวกเรานั่งรถกันไปซื้อที่จุฬา
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเขาทำสองพันหรือสามพันหรือกี่เท่าไหร่ไม่รู้อะ
อ่ามันมัน มันเป็นจำนวนจำกัดนะอ่า
นั่นแหละเจี๊ยบมีอันนึง
อืม
เราก็แบบหมุยมันตั้งแต่ชื่อชุดแล้วปรากฏการฝนเปิดชื่อดูจำชื่อได้หมดทุกคนเลยว่าเป็นใครบ้าง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลยจำชื่อประภาสชนสลานนท์ได้แม่นแบบแม่นเลยอะค่ะ
อ๋อตั้งแต่วันนั้น
สลักไว้ในหัวใจเลยว่าแบบ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ผู้ชายคนนี้แบบอยากเห็นหน้าเป็นยิ่งนักใครหนอเขียนเพลงนี้ใครหนอถึงพูดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
คือทุกอย่างที่มันอั้นๆมาตอนเด็กๆอ่ะคือเจี๊ยบว่าเจี๊ยบเซอร์เหมือนกันแต่ตอนเด็กเจี๊ยบไม่ได้ไม่ได้
ไม่ปรากฏ
ไม่ปรากฏการนี้อะไรเงี้ยแล้วมันมันมาถูกกระตุ้นอีกทีในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นพอดีอะไรเงี้ยพี่
คือ